ครับสวัสดีครับผมวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะครับเราจะทำเมนู ต้มเลือดหมู ใส่ผักขี้ควายนะครับ เป็นผัก ที่มีเฉพาะฤดูหนาวนะครับ
ก่อนชอบคลิป อย่าลืมกดติดตามให้ลูกถ่ายแม่ทำด้วยนะคะบ๊ายบาย
ขั้นตอนแรกเลยนะครับผมเรา ตั้งน้ำให้ร้อนก่อนนะครับ แล้วใส่กระเทียมทุบลงไป 3-4 กลีบใครจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ หลังจากนี้เราก็จะใส่หมูสับนะครับปั้นเป็นก้อน ขนาดก็ตามใจต้องการได้เลยนะครับ <laughs> ใส่หมูตามงบนะครับผม <laughs> ใส่หมูตามงบ หลังจากนี้ก็รอให้เดือดนะครับผม บอบฮะ ผมมีแถมลูกชิ้นด้วยใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะแล้วแต่ ใส่เลือดลงไปนะครับผมวันนี้หาเลือดหมูไม่ได้จริงๆนะฮะ ได้เป็นเลือดไก่แทนนะครับ แต่ชื่อเมนูเป็นเลือดหมู ซะอย่างนั้น <laughs> ไม่เป็นไรนะครับจะเลือดไก่เลือดหมูก็ได้หมดนะครับผม คนเล็กน้อย นี่ฟ้าไทยซองสีเขียวนะครับผมใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ รับรองแค่ใส่สีเนี่ยสีฟ้าไอ้สีเขียวเนี่ยแหละอร่อยแน่นอนนะครับผม ซีอิ๊วขาวนะครับครึ่งช้อนโต๊ะ เพิ่มความนัวด้วยน้ำมันหอย ครึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ เพิ่มความเผ็ดร้อนนะครับผมด้วยพริกไทยป่นนะครับผม หลังจากนี้แล้วก็คน เล็กน้อย ซิมเบิง เป๊ะเลย นี่นะ นั่นมันมีชูนิ้วให้ชูนิ้วด้วย <laughs> ชูนิ้วจะบอกว่าอร่อยอร่อยมากนะครับผม นี่คือหน้าตาของผักขี้ควายนะครับผม จะมีช่วงฤดูหนาวนะครับ ทางภาคเหนือด้วยนะ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกผักอะไรนะครับแต่เห็นแม่บอกว่า ผักขี้ควาย ถามไม่กล้าก็ผักขี้ควาย ขี้ควายก็ขี้ควาย นะครับใส่ไปเลยครับผมซื้อมามัดเดียวนะครับ10 บาท นี่ต้มสัก ชามใหญ่ๆเลยนะนี่กินคนเดียวเลยนะครับเนี่ยผมไม่แบ่งใครแน่นอนนะ นี่กดลงไปนะครับ ผักขี้ควายนี่สุกง่ายมากๆเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับผมปิดแก๊ส เรียบร้อยตักใส่ชามได้เลยนะครับผมนี่ ผักมันจะออกแบบ จืดๆนะฮะหวานๆหน่อย อร่อยอ่ะมีกิโลผมก็กินหมดนะชอบมากเลย ดูสิครับโอ้โห ใครจะเอาไปปรุงเนี่ยผมปรุงนะครับ พริกป่นน้ำตาลน้ำส้ม น้ำปลากินกับข้าวสวยร้อนๆแซ่บหลาย ลูกถ่ายแม่ทำก็คงต้องลาไปก่อน กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ